กลับเข้าสู่ Music Impression ครับยังอยู่กับพี่ไอดลชัยบุญยรัตเวชนะครับพี่ไอครับ
ครับผม
อ่าวันอ่า <laughs> เดี๋ยวเบรกนี้เนี่ยเราคุยกัน เรื่องอัปเดตอัปเดตพี่ไอนิดหนึ่งว่าตอนนี้พี่ไอทำอะไรอยู่บ้างนะครับนอกจากงานประจำ
ที่เป็น
นะครับที่เดนซือพลัสนะครับครับ
ใช่ฮะก็ผมก็ไปทำรีสอร์ทเล็กๆ เป็น boutique hotel นะฮะชื่อนดล
ครับ ณดล
Streamside Thai Villas
อืม
อยู่ตรงมวกเหล็กใกล้ๆเขาใหญ่อะครับก็ด้วยความบังเอิญเหมือนกันก็คือเราอยากมีบ้านตากอากาศริมน้ำน้ำตกอะ
ครับ ครับ
ก็ไปซื้อที่แปลงหนึ่งแล้วก็เอาเรือนไทยมาปลูก แล้วก็คิดว่าจะไปอยู่กับ เป็นบ้านพักของตัวเองไม่ได้คิดโรงแรมอะนะฮะ
อืม
ทำไปทำมาก็มีเพื่อนมาพักคนนู้นก็อยากพักบ้างก็เลยขยายออกมาเป็นโรงแรมสมบูรณ์แบบตอนนี้ก็มี
ครับ ฮะ
สามสิบสาม ห้อง
อ๋อ
มีห้องสัมมนา มีอาหารก็เป็นเรื่องเป็นราวนะฮะ
ฮะ บรรยากาศต้องดีมากๆเลยครับพี่
ครับแล้วมันสวยฮะด้วยด้วยที่ดินสวยมากเพราะว่าน้ำตกทางน้ำตกจะไหลผ่านตลอดเวลาและมีน้ำทั้งปี
ครับ ครับ
แล้วผมก็เป็นคนชอบสะสม art object วัตถุโบราณเนี้ยผมก็เอามาแต่งแต่ละห้องจะไม่เหมือนกัน
อืม
มันก็สะท้อนความ
ความเป็นตัวตน
ความ ใช่นะฮะก็ก็เชิญนะฮะ
อืม ครับที่อีกทีครับที่ณดล
เชิญฮะ ณดลฮะณดล N D O L นะฮะเปิดเว็บไซต์ก็ได้
ครับ
ดับเบิลยู ดับเบิลยูดับเบิลยู
อืม
นดล นดล วิลล่าส์ ดอท คอม
ครับ
ครับ
ต้องจอง
ชั่วโมงครึ่งจากกรุงเทพฮะ
ต้องจองนะครับเพราะว่า
ครับ ก็ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็จะแน่นหน่อยนะฮะครับ
จะจะแน่นนึงครับ แล้วอย่างอื่นครับพี่นอกจาก
อย่างอื่นก็ เขียนหนังสือนะครับ
อืมครับ
ก็ออกหนังสือมาหลายเล่มแล้วเกือบสิบเล่มแล้วหนังสือเกี่ยวกับเรื่องการสร้างแบรนด์
ครับ
เกี่ยวกับเรื่อง creativity อะไรพวกนี้นะฮะก็กำลังจะออกอีกเร็วๆนี้
อืม
นะครับกับกับสำนักพิมพ์อมรินทร์พรินติ้งฮะ
อืม
แล้วก็สอนหนังสือ
ครับ
สอนหนังสือวิชาเรื่องการสร้างแบรนด์เนี่ยฮะตอนนี้กำลังจะสอน
อืม
ร่วมกับ คณิต คณะพาณิชยศาสตร์การบัญชีจุฬาครับ เกี่ยวกับเรื่องการสร้างแบรนด์ให้กับปริญญาโทครับ
อืม ครับ ครับ ก็คือทางคณะพาณิชยการเนี่ย
พาณิชยศาสตร์และการบัญชีฮะ
วิทยาศาสตร์และการบัญชีเนี่ยเชิญ
สาขาการตลาดใช่
เชิญพี่ไอไปเป็นอาจารย์พิเศษนะครับอืม
เป็นอาจารย์พิเศษใช่ฮะก็เนี่ยด้วยด้วยด้วยความรักในสิ่งเหล่านี้ก็
ครับ
คือเราก็ทำในเวลาที่เราว่างนะฮะตอนเย็นบ้างอะไรบ้างนะ
ครับ ครับ อืม
คือเป็นคนที่มีความสนใจหลากหลายมั้ง
อืม
แล้วเป็นคนค่อนข้าง hyper นะฮะก็ทำนู่นทำนี่ก็อยู่อยู่ว่างๆมันมันไงไม่รู้ก็เลยทำนู่นทำนี่อะไรเยอะไปนิด
ครับครับ ครับ ครับครับพี่ไอครับพี่ไอมารายการ Music Impression เนี่ยผมต้องถามคำถามของรายการครับ Music Impression พี่ไอช่วยนิยามให้ผมนิดนึงครับ
คือคำว่า impression เนี่ยมันคือความประทับใจ
ครับ
มันเหมือนความประทับใจสุทธิอะฮะที่ใช้อารมณ์ล้วนๆเลยนะเหมือนหัวสมองคนมีสองด้าน ด้านซ้ายคือตรรกะ
ครับ
ด้านขวาคืออารมณ์
อืม
และจินตนาการผมว่าคำว่า
ครับ
impression โดยเฉพาะกับดนตรีเนี่ยมันต้องใช้ด้านขวาคืออารมณ์ความรู้สึกล้วนๆนะฮะ
อืม ครับ
ซึ่งความประทับใจแต่ละคนกับดนตรีก็ไม่เหมือนกัน ผมเชื่อในเขาเรียกสัญชาตญาณเวลาบางเพลงเราฟังดนตรีบางอันเนี่ยเราชอบจังเลย
อืม
มันไม่มีเหตุผล
ครับ
แล้วมันก็ไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีหมวดหมู่ด้วยไม่จำเป็นต้องคลาสสิกหรือแจ๊สหรือป๊อปหรือลูกทุ่ง
ครับ
หรือลาตินเนี่ยบางทีบางเพลงเพลงลาตินผมฟังอุ้ยทำไมชอบจังเลยหรือแม้กระทั่งเพลงลูกทุ่งบางเพลงอ่ะ
ครับ
มัน first moment พอได้ยินปั๊บเราก็ชอบเพลงนี้โดยไม่มีเหตุผลอันนี้ผมคิดว่ามันคือความประทับใจโดยเฉพาะเรื่องดนตรีมันเป็นภาษาสากลใช่ไหมฮะแล้วก็เป็นอะไรที่เปิดกว้างในด้านจินตนาการเพราะว่านี่แหละเราเราทุกคนเนี่ยน่าจะมาเปิดรับความประทับใจอย่างนี้
ครับ อืมครับ ครับ อืม
จากดนตรีหลากหลายไม่ใช่ฟังแต่แบบแบบเดียวอะไรเงี้ยด้วยหรือด้วยด้วยกระแสมาอย่างนี้ก็ต้องฟังแบบนี้อะไรเงี้ยครับ
ครับ อืม ครับ อืมเป็นคำนิยามที่ค่อนข้างแบบ
ครับ
อ่า ดีครับพี่ แล้วก็แบบว่ามันเหมือนกับว่า อืม เปิด เปิดรับ
เปิดเออเปิดหลายๆอย่างแล้วก็ลองดูจากใช้ใช้ใจเราเนี่ยฟัง
ครับ
แล้วดูซิมันแล้วบางทีเราอาจจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆแล้วก็สไตล์ใหม่ๆคือผมเนี่ยไม่จำเป็นต้องคือส่วนตัวชอบเพลงแจ๊สอยู่แล้วแต่ไม่จำเป็นต้องทุกอย่างต้องแจ๊สหมด
อืมครับ ครับ
เวลามีใครให้โจทย์อะไรที่คิดว่าโอ้น่าสนใจแล้วลองเปิดใจฟังมันแล้วเราจะเจอความไพเราะในแต่ละบทเพลง
อืม อืมครับ
ครับครับ
ดีมากๆครับพี่ <chuckles> เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์เล็กน้อยครับ
ครับ อ๋อครับ
อ่า มีรูปที่
อ๋อ
อ่า ถ่ายพี่ไอไว้นะครับนะครับ
ครับ อ๋อขอบคุณมากเลยครับ
<chuckles> แต่พี่ไอต้องเซ็นให้ผมก่อนครับ
อ๋อยินดีครับ
เพื่อยืนยันว่าพี่ไอมาแล้ว <chuckles> ครับ
มา <laughs> เป็นเกียรติครับ
อ๋อครับพี่
นี่ครับขอบคุณมากครับ
ครับผม โอ้ รูปหล่อมากครับพี่ <chuckles> ก็ทาง Music Impression ก็ขอบคุณพี่ไอมากนะครับที่ให้เกียรติกับรายการนะครับ
ครับ
แล้วก็โอกาสหน้าเนี่ยคงได้ร่วมงานกับพี่ไอ
อ๋อยินดีมากครับครับ
นะครับ คงจะได้มีงานไปเล่นสนุกๆกันนะครับขอบคุณมากครับพี่ไอครับ
เออ ยินดีครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปฟังเพลงทิ้งท้ายจากพี่ไอนะครับ แล้วกลับมาพบกันเบรกหน้าครับ
More than the greatest love the world has known, this is the love that I give to you alone. More than the simple words I try to say, I only live to love you more each day. More than you'll ever know, my arms got to hold you so my life will be in your keeping, awake and sleeping, laughing, weeping. Longer than always is the long, long time. But far beyond forever, you'll be mine. I know I never lived before, and my heart is very sure no one else could love you more.
More than you'll ever know, my heart. Got to hold you so my life will be in your keeping, waking, sleeping, laughing, weeping. Longer than always is a long, long time. But far beyond forever, you'll be mine. I know I've never lived before, and my heart is very sure no one else could love you more.